สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมพอดีได้รับใบประเมินภาษีที่ดินมาค่ะ แล้วคราวนี้สแกน คิว อาร์ Code ไม่ได้อะค่ะ
ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับ สามารถชำระได้ สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ชำระได้ที่สำนักงานเขตนะครับ ช่องทางที่ สอง เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ แล้วก็ช่องทางที่ สาม นะครับชำระได้ที่ Mobile Banking ทุกธนาคารนะครับสำหรับของปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยครับชำระได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
แล้วต้องทำยังไงต่อคะ
หากเกินกำหนดชำระนะครับ สามารถติดต่อชำระได้ที่ฝ่ายรายได้สำนักงานเขตในพื้นที่ที่ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตั้งอยู่นะครับ โดยชำระภาษีพร้อมเบี้ยปรับตั้งแต่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเงินเพิ่มสำหรับชำระล่าช้านะครับ เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วยังไงนะคะ
และในกรณีที่ท่านไม่สะดวกมาที่สำนักงานเขตนะครับ สามารถติดต่อสอบถาม หรือขอรับหนังสือแจ้งการประเมินภาษีได้ที่ช่องทางออนไลน์ของสำนักงานเขตได้เลยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ